ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง New Friend ช่วงที่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักเพื่อนใหม่ของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ทางนี้แล้วค่ะ
เย้
อ่ะเชิญแนะนำตัวได้
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม TonyTon นะครับเอ่อทำรายการเย็บเก่งครับ ตอนนี้ตื่นเต้นมาก
โอ้กำลังจะถามเลยว่าตื่นเต้นไหมรายการสด
เออ
คือ
ตอบ
ตื่นเต้น
ปกติ
ไปก่อน
เลย
อ่ะ
แล้ว
ตื่นเต้นเลย
ผมจะเป็นคนสัมภาษณ์คนอื่นไง
อ๋
เอ
แต่วันนี้
อ
อ
คือผมพูดตรงๆว่าผมดีใจมาก ผมรอวันที่คนอ่ะแบบอยาก
อืม
สัมภาษ
เ
สัมภาษณ์ใช่ผมอยากเป็น
ณ์อ่ะ
ออ
คนที่โดนสัมภาษณ์บ้าง
อ่ะ จัดให้วันนี้เราสามคนจัดให้
ใช่
เราเปลี่ยนโรลกัน
เลย อ
เป็นโร
บ้างไงทีนี้
ืม
อ่ะ
ค่ะ
ครับผม
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
งั้นพร้อมไหมคะ
วันนี้จะมีคำถามด้วย
ที่จะโดนสัมภาษณ์เอ
เอ
<laughs> พร้อมแล้ว
อ
อโอเค
ครับ
อ่ะเอา basic ก่อนละกันเนาะ
มามา อ่ะ
ขอแรงๆเลยได้ไหมอ่ะ
แบบชิ
โอ้ยแรงๆเลยเห
ไม่ต้อง basic
ลๆเดี๋ยวเราจะค่อยไต่ระดับกันไป
รอ เออค่อยไต่ระดับเว
เรื่อย
เอ
ลขึ้นไปได
เลเว
อ
ลดีก้ว่า
อ่ะ อยากจะรู้ว่าทำอะไรอยู่บ้างคะ นอกจากทำ TikTok
อืม
ตอนนี้คือผมทำ YouTube
อืม
เอ่อทำรายการเย็บเก่งครับ แล้วก็ตอนนี้มีจะมีรายการใหม่ ซึ่งเอ่อเย็บเก่งครับ มันจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับ Sex Education
อ่าค่ะ
อื ม
แต่รายการใหม่ไม่ไม่เซ็กแล้ว
อ่
อ่
แบบ
า
า
<laughs> อยากให้เด็กๆใช่อยากให้เด็ก
normal
ๆ แบบดูบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าโอ้บางทีเราดูตัวเองเราก็รู้สึกว่าเออก็แรงเหมือนเหมือนที่เขาพูดกันจริงๆนะ
อ่า
ก็เป็น feel แบบพี่ต้นสองร่างอ่า
<laughs> อ่า
อ่า
ใช่ไหมคะร่างหนึ่งก็แบบอ่ะหนึ่งนะหนึ่งนะร่างหนึ่งแรงเลยคุณนะ
แรงเลย
แรงเลย
ซึ่ง
เป็นรายการนินทาชาวบ้านอ
อ่า
เออ
่า ซึ่งตอนนี้ถ่ายไปแล้วแบบซีซั่นหนึ่งก็คือเน็ต
ขอขอขอจอยค่ะขอจอย
อ๋อมาเป็น season เลย
ขอจอยเดี๋ยวเข้าไปค่อยเข้าไป
ขอจอย
ถนัดเลยใช่ไหมฮะ
นินทาด้วย
นั่นเลยค่ะชอบมากเลยโอเค
ครับผม
เออ
อ่ะอยากจะรู้ว่าชื่อ TonyTon นะคะมาจากไหนหรือแบบมีที่มายังไงบ้างคะ
อืม
จริง ๆ อ่ะ ชื่อไอ้ต้น
เออชื่อพี่ต้น
<laughs> เพราะเราเกิดต่างจังหวัดเราก็ต้องชื่อต้นอยู่แล้วตอนนี้แล้วหลังจากนั้นอ่ะเรามาเรียนกรุงเทพ
อ่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กมองเทพนี่มันมีชื่อแปลกๆกันเยอะว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างเช่นอย่างเช่น
เราจะ
อย่างเช่น
อย่างเช่น
เฟลิน
อย่างเช่น
อ่าเห็นไหม
พัดจางอย่างเช่น
เห็นไหม
จาว่า
เจ้า
แล้วเราจะแบบเป็นต้นไม่ได
เออ ต้น
ไม่ได้
ไม่
้
ไม่ได้
ได้
แล้วก็
โชคดี
อ๋อ
ใช่แล้วก็เลยเติมไปเลย
จัง
TonyTon อ่า
ตอนแรกเขาจะอ่านพี่ชื่อตอนนี้ว่าอะไรคะ
TonyTon ใช่ตอนแรกหนูหนูอ่านสคริปต์ให้อ่านค่ะเออแล้วพี่โทนี่ทอน
โทนี่ทอน พี่โทนี่ทอน
เออได้นะอย่างนี้ได้เลยได้
ได้
เฮ้ยโอเคชอบ
เลย
เพิ่มเอกลักษณ์ให้กับพี่โท
เลยโอ้ยพี่
ถูก
นี่ต้น
โทนี่
ใช่ฮะ
นั่นเอง
ทอน
ใช่
แล้วเมื่อ
โอเค
ใช่ใช่
กี้บอกว่าเป็นคนต่างจังหวัดจังหวัดไหนคะ
เออเลิศนะ
อ่ะให้ทายคิดว่าเป็นคนภาคอะไร
ภาคใต้แน่นอน
ภาคใต้หนูก็คิดว่าภาคใต้
ภาคใต้
ผิดครับ
อ้าว
เฮ้ย
อีสานเหรอ
อีสาน
อีสาน
อ๋อ
เฮ้
เฮ้ยจังหวัดอะไรคะ
ย
เอ่ออุดรครับผม
โอ้โหจะได้ว่าอีสานได้
อุ้ย
อุ้ยบอกอะไรอยู่บอกเอ้า <laughs> คนมาเดียวกันมาเลย
เอาวะเอ้ย อะไรอยู่
แต่ถ้าแหล่งใต้อาจจะได้
เด็กอันนี้เด็กใต้ค่ะ
อะไรได้
โอ้ <laughs> ครับผม
โอเคอ่ะกลับมาที่เรื่องรายการกันบ้างดีกว่านะคะพี่ต้นโอเคเอ่อทำไมถึงเลือกทำรายการที่เกี่ยวกับ
เดี๋ยวออก
Sex Education นะคะ
คือจริงๆอ่ะตอนแรกครับคือผมมีโอกาสได้ไปเรียนวิชาหนึ่งในในมองเทพแหละครับเป็นวิชา personal branding แล้วอาจารย์เนี่ยให้หาตัวตน
อ่
อืม
ผมไม่มีอะไรเลย
า
ผมแบบไม่เต้นไม่ได้ร้องไม่ได้เราเป็นคนที่ไม่มีความสามารถพิเศษ
เออ
เพื่อนเขาทำคลิปเต้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบ
เออ
แล้วเราจะทำอะไรวะ
อืม
เพื่อนบางคนมันหล่อมากมันยืนเฉยๆมันก็เป็นคอนเทนต์แล้วอะ
เอ
เออ
อแบบลงบิว
แล้วเราจะทำอะไรวะ
โอ
ขนาดนั้น้
อันนี้เห็นพี่อยู่กับพี่มาเดี่ยวด้วยเออเออ
ผมนั่งนึกทั้งคืน นั่งนึกทั้งคืนแล้วก็เลยเรามีอะไรดีวะ
อ่า
ไม่มี ก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่กับเพื่อน เราเป็นคนที่ทะลึ่งมาก
ค่ะ อ่
เวลาอยู่กับเพื่อนเราจะชอ
เออ
า
บคุยแบบโอ้โหคุยแบบ คือมันถึงถึง
แรง
ถูก
อืม
เออ
ก็เลยรู้สึกอ่ะงั้น
ได้แรงออกมากเลย
เป็นสิ่งเดียวที่เรามีแล้วในชีวิต ก็เลยลองเอามาทำเป็นรายการก็ถามปรึกษาอาจารย์อาจารย์
อ่า
ผมจะทำรายการแบบนี้นะอาจารย์บอกได้ไหม
ค่ะ อืม
อาจารย์บอกเอาเลยลูก
เออ
อืม support ด้วยอ่า
ก็เลยทำ ลงไปปุ๊บคนดูเยอะมากตอนนั้นได้ประมาณสามแสนวิวคลิปแรกนะ
โอ
ค่ะ
้
ด่าไปแล้วก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ได้ไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จริง ผมก็ทำซีซั่นหนึ่งคนก็ด่าอย่างนั้นทั้งซีซั่นเลยใช่
อันนี้รายการนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับรายการนี้เลย
อ๋อ
อืม
อย่าไปดูนะครับ
อ่ะ อย่าไปดูนะ
<laughs> อย่าไปดูนะครับ
อย่าไปดูนะ
ปกติเขาจะบอกว่าแบบช่วยไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่า
ไอ้ช่วยดูหน่อยอย่าไปดู
อย่าไปดู
ไปดูนะคะ
อันนี้ห้าม
อย่าไปดูนะครับ
เออ
ให้อายุยี่สิบก่อนเข้าไปดู
อ่ายี่สิบแล้ว
อุ้ย ใกล้
อะไร
ยี่สิบแล้ว
ใกล้แล้วหนูใกล้
ยี่สิบไปแล้ว
อ่า
แล้ว อีกไม่กี่เดือน
โอเค
อ่ะแล้ว
แล้วแขกที่เราเป็นแบบว่ามารายการของเราเนี่ย
แค่เรา
ครับผม
ประทับใจใครที่สุดเออ
ประทับใจผู้ชายทุกคนครับ
ว้ายผู้ชายเน้นว่าผู้ชายทุกคน
<laughs> พูดเล่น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  ไม่ไม่ไม่จริงๆกับผมประทับใจทุกคนเลยเพราะว่าผมขอบคุณแขกรับเชิญผมตั้งแต่คนแรกจนถึงปัจจุบันเพราะว่าถ้าไม่มีเขาไม่มีใครอยากดูผม
อ่า อ่า
ใช่ว่าผมไม่ไม่สามารถทำคอนเทนต์แล้วยืนพูดคนเดียวอะไรได้
อืม
อืม
ผมต้องแบบมีคนอื่นมาอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
อ่าค่ะ
เอาจริงๆก็คือหลอกเขามาเป็นคอนเทนต์ใช่
เราเข้ามาเป็น
เออกินเลย
สนองตัวเอง
สนองนี้ตัวเอง
เลยเลยอ๋อเมื่อกี้พูดข่าวเกี่ยวกับพี่ประเดี่ยวอยู่เห็นข่าวไข่กับพี่ประเดี่ยวด้วยพี่ประเดี่ยวตลกไหมคะ
เออตัวเอง
มะเดี่ยวถามว่าตลกไหมตลกทั้งทั้งหน้าก็ตลกเออนิสัยก็ตลก
ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
คือยังไงคะ
ยังไงคะยังไงคะ
แปลกๆนะเอะเอะ
แปลกแปลกแปลก
อ่ะแล้วมีแบบที่สุดไหมคะแบบเอ้ยชอบถ่ายกับคนนี้ที่สุดแบบเทปเนี้ยชอบที่สุดเลย
เออ
มาเดี่ยว
อ่
มาเดี่ยว
คือ
มาเดี่
า
คือตอนนั้นเดี๋ยวจะมีถ่ายกับมะเดี่ยวอีกเพราะว่า
ยว เออ
คือมะเดี่ยวมันเป็นคนที่แบบธรรมชาติมาก
อ่า
คือเขาบอกรายการผมนะผมบอกว่าเอาเรื่องที่
ตอบธรรมชาติค่ะ
เอาเรื่องที่แบบใหม่นะไม่เอาเรื่องซ้ำ
เออ
ผมก็มั่นใจมากว่าโอ้โหมะเดี่ยวมันเล่าเรื่องแบบยังไงก็ต้องเป็นรายการเรา
เออ
เออ
อืม
ผมไปดูทุกรายการมันเล่าหมดแล้ว <laughs> มันเล่าหมดแล้ว
โดนต้ม
เราหมดแล้ว
โดนต้ม
คือเราทุกรายการ
ใช่ เรื่องของผมคือรายการผมไม่มีเรื่องใหม่เลย
อ่ะ
คือมันไปออกรายการอื่นได้ได้ประมาณแบบเจ็ดแสนวิวแปดแสนวิวรายการผมได้หลักหมื่น
อ่ะ
อ้าว
เพราะว่ามันเล่าหมดแล้วไง
ดูไปหมดแล้ว
ใช่
อ๋อ
อ่าอ่า
โอเค
อ่ะ
เออตลก
ครับผม
งั้นนะเพิ่มความแบบไต่ระดับความซีเรียสของ
ดีเออ ได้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 
อุ้ย
คำถามอยากจะรู้เรื่องอ่ะอันความเห็นนะคะ
ได้ได้ได้
แบบว่า
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเพื่อนเราเนี่ยทำ OnlyFans เรามีความคิดเห็นยังไงคะ
เออ
อยากทำด้วยครับพูดเลยพูดเลยไม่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 สำหรับผมอะ
ไม่ทำด้วยเลย
ผมรู้สึกว่าการทำ OnlyFans มันไม่ได้ผิดเพราะว่า
เออ
คือจริงๆแล้วอะคนที่ทำ OnlyFans เขาก็ทำตอบสนองความต้องการของมนุษย์ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่ได้รู้สึกแบบอยากมีเซ็กหรือว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่แบบ
อืม
คือเราเกิดมาเราอยากมีเซ็กอันนี้ต้องพูดตามตรงแล้วก็เขาก็ทำสนอง
อืม
need เราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดเลย
อืม
แล้วก็ผมอยากให้ผู้ชายทุกคนทำกันเยอะๆเลยครับ
มันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งว่างั้นแหละ
เดี๋ยวผมไป subscribe เอง
จะไป subscribe เองจะไป support อะไรอย่างงี้
ค่ะเอ อก็เป็นเออเป็น support ก็แสดงว่ามุมมองของพี่ต้นก็คืออยากให้ถูกกฎหมายไทยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ
โอเค
อื
อืม
ม
แล้วอะกลับมาที่ดราม่าคอนเทนต์กันดีกว่าเอออันนี้แบบหน่อยๆนิดนึง
แต่ว่าคอนเทนต์ต่อ
คือมีคนมาพูดประมาณว่าคอมเมนต์ที่แบบมันไม่ positive เลย อย่างแบบคำว่าแบบอันนี้ยกตัวอย่างไร้มารยาทอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย
อันนี้คือถามหรือด่าฮะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่
สคริปต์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 
เป็นคลิปค่ะ
อ๋ออ๋อ
ส่ง brief
สคริปต์
อ๋อ
มาค่ะ
อ่
ค่ะ
brief มา
ารับมือยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้าง คือแบบอยากได้อยากรู้วิธีรับมือกับอย่างนั้นน่ะ
จริง ๆ ไม่รับมือเพราะเขาพูดถูกแล้ว
อ้าว
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่ไม่
อ๋ออ๋อยอม โอเคจ้ะมันเป็นอย่างนั้น
คือผมเองอ่ะไม่ได้รู้สึกตอนปัจจุบันนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกกับเวลาคนด่าผมแล้ว เพราะว่าผมเวลาผมทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย ผมจะ คือผมจะคุยกับคนที่ผมถามอยู่แล้วว่าเฮ้ยคอนเทนต์ประมาณนี้นะได้ไหมผมจะไม่ทำอะไรพลการแน่นอน เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมต้องให้เกียรติคนที่ใช่ให้เกียรติคนที่มาออก
ค่ะ ให้เกียรติก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รายการผมหรือคนที่ผมถามอะไรเงี้ย
อืม
ผมไม่เอาเขามาเป็นเครื่องมือในการทำคอนเทนต์แน่นอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าสมมติผมทำออกไปโพสต์ออกไปแล้วนั่นแปลว่าคลิปนี้ได้รับการอนุญาตแล้ว
อ่
อืม
แล้วถ้าสมมติคนอื่นด่าก็ผมเฉยๆฮะใช่
า
อืม
เพราะเขาก็ไม่ไม่ได้มาอยู่ในแบบรายการของเราอะไรอย่างงี้
ใช่ก็เขาดูเราด้วยก็ดีแล้วใช่
ใช่ ใช่ก็ดีแล้วไอ้อยากจะรู้ว่าแบบคือเคยโดนด่าอะไรบ้างที่แบบรู้สึกเจ็บจี๊ดเลยอะ
อืม รู้สึกแรงอ่ะ เออแรงอ่ะ
แบบเจ็บจี๊ดเลยอะ
มันเยอะมากเลยนะ
โอ้โห
อืม แต่เราเป็นคน positive ใช่ไหมคะ เพราะว่าเห็นพี่ต้นไม่
วัน negative สุดๆไม่
อ๋อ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 โอเค โอเค โอเค
ไม่คือผมตอนแรกกับผมรับไม่ได้เพราะว่าคนมันจะด่าอะไรเราขนาดเนี้ยแบบ
เออ ใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
คือโดนด่าว่ารายการชั้นต่ำเออ
โอ้ โ
อุ้ย
อุ้ย
ห
ก็คือตอนนั้นแบบผมน้อยมากผมเลิกทำไปเลย แล้วก็คือมันก็ด่าอยู่งั้นจนแบบ
อืม
อืม
ผมมีโอกาสได้ไปถามอาจารย์ที่ที่ผมเรียนด้วยผมบอกว่าอาจารย์ผมแบบโดนด่าแบบนี้นะ
อืม
อาจารย์บอกว่าอยากอยู่ตรงนี้ไหมถ้าอยากอยู่อ่ะถ้าจะดีดีให้สุด
อืม
ถ้าจะเฮี้ยเฮี้ยให้สุด
อืม
ไม่งั้นก็จะไม่มีจุดยืนของตัวเองผมก็เลยเลือกที่จะเฮี้ยให้สุด
เออจริง
เพราะเรามั่นคงในจุดยืนของตัวเอง
เขา เขาเป็นคนสุดโต่ง
ถูก
เออสุดโต่ง
เออ
เออคนสุดโต่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะแล้วคอนเทนต์ไหนที่แบบกระแสแบบตีกลับแบบแรงที่สุดคะ
อืมจนต้องกลับมาคิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลับมาคิดเลยเหรอ
ต้องกลับมาคิดเลย
เออไม่มีฮะ
ไม่มีเพราะเราเป็นคนก็แบบดีดทิ้งไปเลยเออ
เพราะเป็นคนที่ไม่คิด
ไม่คิดปล่อยไปอย่างที่เป็นเลย
นี่ไงเป็นคน positive ไงเออ
ก็แบบว่าเออปล่อยปล่อยไ
น่ารักค่ะ
สำหรับผมผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ผมมันไม่ได้ณปัจจุบันเนาะ
ป
ค่ะ
ผมเห็นว่าแบบเฮ้ยคนหลายคนอย่างเงี้ยมาทำรายการเกี่ยวกับเซ็กกันเยอะมาก
ค่ะใช่ค่ะเริ่มเปิดกว้างขึ้น
แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมอยาก
อืม
จุดประสงค์ของผมแรกๆคือผมต้องการให้ความบันเทิงแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องเซ็กอะมันเป็นเรื่องที่ควรพูดกันได้
อืม
อ่า
แต่ก็ขึ้นอยู่ที่กาลเทศะแล้วก็สถานที่อะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
อ่าค่ะ
เหมือนเป็นการให้ความรู้ด้วยเป็นแบบ sex
ถูก
เออ
education
ใช่ครับมันมีหลายคนนะครับที่แบบเป็นเด็กวัยรุ่นแต่ไม่กล้าปรึกษาพ่อแม่ไม่กล้าปรึกษา
อืม อืม
แต่ไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนอาจจะมีประสบการณ์เท่าเราแล้วก็เพื่อนไม่สามารถให้คำปรึกษาเราได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกมันเป็นปัญหามากแล้วก็มันจะดีมากถ้าเรากล้าที่จะพูดเรื่องเซ็กอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
อืม
อ่าแล้วคิดว่าแบบควรสอนลูกแบบเรื่องเซ็กซ์ตั้งแต่แบบอายุเท่าไหร่คะ
อืม คิดว่าคิดว่า
คำถามนี่
เฮ้ย
ต้องสอนจริงๆอ่ะผมว่าตาม เมื่อไหร่ที่เขาเริ่มมีคำถามดีกว่า
เออ
ใช่ผมรู้สึกว่าก็ควรที่จะตอบความจริงแล้วก็ตอบแบบ
จริง
ให้ให้มันแบบ ให้มันเป็นความจริงและให้เขารู้ว่าเฮ้ยอันนี้คือสิ่งที่ถูกอันนี้คือสิ่งที่ผิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืม
ใช่ครับ
า
แล้วก็ให้เขาดูรายการเย็บเก่ง
เอ
อ่
อ๋อโอเค
อ
ให้ดูรายการอ่ะของของพี่เองเออ
า
<laughs>
ถูก
โอเค
ถูกต้องค่ะ
เออแล้วทำยังไงให้แบบเวลาเราโดนดราม่าแล้วเราไม่เครียดค่ะแบบเราเห็นเราแบบเป็นคน positive อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม่ได้
อ่ะไม่ได้เราก็เครียดเลยใช่ไหมคะ
ไม่แรกๆเครียดทุกวันนี้ผมไม่เครียดเพราะว่าผมโดนเยอะแล้วก็มันกลายเป็นว่า
อืม ชินแล้วจ้า
มันชินให้มันชินแล้วก็ผมกลายว่าผมเข้าใจว่าอ๋อเขาด่าเขาก็ไป
ชินแล้วจ้า ชินแล้วจ้า ค่ะ อ่
ใช่
เออ
าคนไทยเนาะ
แล้วเราอ่านแล้วถ้าเราไม่ถ้าเราเอาความรู้สึกเราไปผูกกับคำด่าคนอะชีวิตนี้ไม่มีความสุขครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค
อืม
ด่าก็ด่าเขาก็มาคอมเมนต์แล้วได้ engagement แล้วก็ก็ win-win ทั้งคู่ครับไม่เป็นไร
อ๋
อ่า
ใช่ด่าได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ
เอาเลยเอาเลย
ก็คือวันนี้โดนด่าฉ่ำเลยนะ
ขึ้นฟีด
เออ เออ energy energy สู้ใช้ energy สู้เลยเออ
ก็ใช่ครับใช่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 
อาจจะ อ่ะพูดถึง energy คือเห็น energy เยอะปกติเป็นแบบนี้ไหมคะแบบว่าเหมือนในเหมือนในในกล้องเหมือนในคลิปไหมหรือว่าเป็นคนแบบ
ชีวิตจริงๆอ่ะผมเป็นคนเงียบมาก
เก็บ อื
ผมไม่ใช่
ม
เฮ้ย
character นี้เลย
มัน contrast ไ
เป็น introvert เห
ใช่ใช่
Contrast กล้อง
รอหรือว่า
ง
มาปุ๊บ
ไง
ปึ๊บ
energy
กล้องปิดปุ๊บ
ก็แบบแบบนี้
ผมเป็นคนขี้อายมากแบบคือแค่เดินมาข้างหน้าเมื่อกี้คนมองผมผมจะแบบหลบแล้ว
พังหน้าพัง อ่า
ผมเป็นคนที่ไม่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย
ขี้อายด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้พี่พี่ต้นบอกอืม
ขี้อายมาก จริงๆนะมันพูดเหมือนแบบเฮ้ยโกหกมึงทำรายการเซ็กทำไมแบบเออมาขี้อายได้ยังไง
อืม
เออ
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนขี้อายผมก็เลยแบบเลือกที่จะสร้างตัวตนอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมาเพื่อแบบ
เหมือนเป็นการพังทลายแบบ
อ๋อ
ถูกใช่ครับที่ผมทำรายการในรถเพราะว่าผมไม่กล้าพูดที่สาธารณะ
เป็น อ่
อ๋
ผมก็เลยเลือกทำบนรถเพราะ
า
อ
ในรถมันคือรถเราเราจะ
อ่า
เออมันเป็น safe zone ของ
แหกปาก ใช่เราจะ
อ่
เรา
safe zone ที่ของ
ทำอะไรก็
า
เรา
ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค
มีที่มา อะไรอย่างงี้
มันคือที่ที่
อืม
safe เป็น safe zone แม้กระทั่งวันนี้ผมทำมาประมาณห้าปีหกปีแล้วมั้ง ผมก็ยังเป็นคนขี้อายอยู่เลยอะไรเงี้ยใช่
อืม อืมแล้วอยากจะบอกอะไรกับคนที่ไม่เข้าใจแบบว่าที่แบบเขามาแบบคอมเมนต์แย่ๆใส่ในคอนเทนต์เราไหมคะอยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
เข้ามาดูอีกได้ก็ด่าอีกได้ครับ <laughs> ไม่เป็นไรผมไม่ซีไม่ต้องเข้าใจผมก็ได้ด่าได้เลยจริงๆไม่คือเราไม่สามารถบังคับใครได้จริงๆอะถ้าสมมติว่าเขา
อ่า จริงจริง
อืม
ไม่เข้าใจเขาตัดสินเราไปแล้ว
อืม
มันไม่มีค่าอะไรเลยที่เราจะแบบพยายามให้เขาแบบเข้าใจเราอะไรเงี้ย
อื
อืม
ใช่ครับ
ม
คนไทยเป็นอย่างนี้ we listen we judge we judge ตลอด
เออ we listen we judge
เออ
เลยใช่อืมแล้วปกติเนี่ยเห็นแบบหุ่น firm อย่างนี้คือออกกำลังกายยังไงคะมาแชร์เทคนิคกันนิดหนึ่งได้ไหม
ถามว่าออกยังไงใช่ไหมครับผมจะเลื่อนดู ไอ จี
อ่ะ
ผู้ชายคนไหนกล้ามใหญ่ <laughs> ผมออกตาม
อ๋อตามคนนั้นเลยตาม
แบบมี
โอเค
นั้น
ใช่จริงๆมันได้นะสมมุติว่าเราเราทำเพื่อตัวเองไม่ได้อะ
inspiration เออ
เราทำเพื่อผู้ชายสิ
เอ
อ่ะ
เออ
เออ
อ
ใช่มัน <laughs> ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมมาทำอะไรวะเนี่ย
มันมันเป็น motivation
เออมันมันต้อง motivate กันหน่อยเออ
motivation ของเรา
เออ
ถ้าหนูทำอะไรเพื่อตัวเองไม่ได้นะคะพระจังทำเพื่อผู้ชายลูก
เออ
โอเค
เออ
advice advice ของวันนี้
อะไรนะฮะ
รูทีนออกกำลังกายยังไง
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะทุกวันนี้ผมการออกกำลังกายผมมันเหมือนแบบชีวิตประจำวันไปแล้วผมไม่รู้สึกว่าผมต้องแบบพยายามเพื่อมาออกกำลังกายเมื่อก่อนอะทำเพราะว่า
อืม
เราอยากหุ่นดีมากเพราะเราอ้วนไงแต่มันทำได้ไม่นานผมเครียดมากอะไรเงี้ยใช่แต่พอหลังจากที่แบบ
อืม
เอองั้นเราลองทำแบบ ให้มันเป็นชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย
ให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ของเรา
ถูก แล้วกลายเป็นว่าหุ่นมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็มันไม่เครียด
อืม
แล้วก็มันมันรู้ว่าโอเควันนี้เราตื่นมาเราสิ่งที่เราจะไปทำคืออะไรก็คือ ไปยิม
ไปออกกำลัง
อ่า
ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของ routine ในชีวิต
ใช่
อ่ะ
เอ้ย
ค่ะ
พูดถึงเรื่องไลฟ์สไตล์อยากจะรู้ว่าแบบไลฟ์สไตล์ส่วนตัวแบบ feel แบบงานอดิเรกชอบเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างงี้
เออ ตื่นเช้ามาปุ๊บเฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ย
หรือ
เฮ้ย
ทำอะไร
ว่าหรือว่านอนอย่างเดียวอะไรอ
เฮ้ยทำอะไรดี
เ
ย่างงี้
คือ
ออ
ขอบคุณมากที่ถามคำถามเนี่ยผมอยากพูดมากหลายคนอ่ะไม่ไม่
เอ อ
คือทุกคนนะครับเวลาเจอผมเขาจะถามว่าเฮ้ย TonyTon กินแขกรับเชิญคนไหนแล้วบ้างเออคนเนี้ยได้ไหม
แอบแรงอ่ะ
คนเนี้ยที่เขาถอดเขาถอดจริงไหมได้จับจริงไหมผมจะโดนคำถามนี้ตลอด
เออ
คือผมจะบอกว่า ก็มีบางพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีผมไม่ทำเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมให้เกียรติเขา
ว้ายตายแล้ว
อ่า
คือชีวิตจริงๆผมอ่ะผมเป็นคนที่ง่ายมากหมายถึงว่า
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงแบบนั้น
เรียบง่ายใช้
เป็นเรียบ
เรียบง่าย
ชีวิตแบบ
ง่าย
เรียบง่าย
simple
คนละแบบนะคะ
ตอนนี้หลังกล้อง
คนละความหมายเลย
หลังกล้องขำดังมาก
เออการชิว
ง่ายมาก
คือ ผมมาเป็นคนที่ใช้ชีวิตง่ายแล้วก็
อ่า
เป็นคนที่ไม่ค่อยเที่ยวผมเป็นคนไม่ดื่มไม่ปาร์ตี้ไม่อะไรเลยคือผมจะไม่ค่อย
อืม
อ๋อ
ยุ่งกับใครเวลาแบบถ้าไม่ได้ออกไปทำงานผมจะอยู่ที่บ้านแล้วก็
อืม
ชอบไปวัดอันนี้ดูเหมือน contrast
โอ้
อุ้ย
นะจริงๆมันเป็น
อ๋อ
อุ้ย
เหมือนชีวิตอีกชีวิตหนึ่งของผมเลยเมื่อไหร่ถ้าผมต้องเป็น
ค่ะ
TonyTon อ่ะผมรู้ว่า TonyTon มันคือใคร TonyTon มันคือคนที่แบบ
มันเสริมละใส่ล่างใส่ล่างแล้วก็ถอดล่าง
ถูกแต่เมื่อไหร่ที่ผมถูกที่ผมไม่ได้เป็น TonyTon
ค่ะ
ผมจะเป็นคนที่แบบ จริงๆชีวิตน่าเบื่อมากไม่มีอะไรเลย
อื
ใช่อย่างนั้นเลยครับ
ม
เข้าวัดอ่ะชอบเข้าวัด
อยากถามอืมเข้าวัดนั่งสมาธิอย่างเงี้ย
ใจเย็นไงเป็นคนแบบว่าแบบเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะขี้อายใจเย็นอะไรอย่าง
เข้าบัตร อ่า
ใจเย็นมากล้องมาปุ๊บว้าวแบบนี้
เงี้ยนิ่งๆ ว้า ว เอาปิดกล้องไปแล้วปิดกล้องเออ
พองหนอ
เขาเรียก save energy อ่ะ
เออใช่
เอาพูดถึงไลฟ์สไตล์กันไปบ้างแล้วเราพูดถึงสถานะกันด้วยดี
เออ เอ้ยสถานะ
อุ้
กว่า
หัวใจตอนนี้คือยัง
ย
คือเราอะสไลด์เยอะ
ไงคะ
scrolling แบบเจอนู่นนี่นั่นแล้วออกกำลังกายเพราะว่าอะไรนี่มีสถานะแบบจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยตัว
อืม
เออ
จริง
มันเป็นคำถามดาราเนาะ
เออ
เรารอคำถามนี้มานานมากเราอยากตัดไปลงมากเลยว่ามีคนถามคำถามนี้เราแล้ว
ได้ค่ะ
เราเห็นดาราชอบตอบกันเนาะเออ
อ่าค่ะสถานะเป็นยังไง
อืม
คือสถานะเหรอก็ตอนนี้อยากจะโฟกัสเรื่องงานนะครับ
บ้างคะ
โอ๊ยตอบดารามาก
ไม่ใช่ไม่
ได้ค่ะค่ะ
ไม่คือตอนนี้ผมรักตัวเองคือ
เออ
อืม
เมื่อก่อนเนี้ยผมแบบ ผมมีแฟน
อืม
ผมไม่เข้าใจการรักตัวเอง
อืม
ผมวิ่งตามหาความรักจากคนอื่นแล้วก็กลายเป็นว่าเมื่อไหร่ถ้าเขาออกไปจากชีวิตผมอะผมอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่มากเลยอะ
อืม
แล้ว หลังจากนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วจริงๆแล้วเราควรเริ่มต้นรักตัวเองก่อนอะไรเงี้ยผมก็เลยเริ่มต้นจากการออกกำลังกายนี่แหละ
อืม อ่า
พอเราได้ออกกำลังกายปุ๊บแรกๆมันยากมาก แต่พอเราออกไปปุ๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ยนี่คือการรักตัวเองว่ะ
อืม
อืม
พอเรารักตัวเองเป็น เรารักคนอื่นง่ายแล้ว
อืม
แล้วเมื่อไหร่ถ้าเขาไปจากชีวิตเราอะ
ค่ะ เราก็
เรายังเหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยใช่
เราก็อยู่ได้อะ
อืม
ปีแบบถอยมาโฟกัสตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ ก็ไป
เออ
ใช่ไหมคะ
หาคนใหม่ได้ใช่
ว้า
เออถูกต้องค่ะ
วคนใหม่อยู่ในไหนคะ
<laughs>
Go แล้วก็ยังไง
อยู่ทุกที่
<laughs> โอเคอ่ะ
อ่าแล้วอยากจะรู้สเปคค่ะว่าสเปคคือยังไงบ้าง
ตากล้องฮะ
เฮ้ย
คนไหนคะ
ตากล้องยิ้มแล้วตากล้องยิ้มแล้วกลุ่มปิ่ม
สามคนเลยได้ไหมฮะ
พูดดีพูดดีแต่กล้องโฟกัสคนเดียว
ตากล้องว่าไงคะหลังกล้อง
ไม่คือ
เออ
จริงๆอะผมไม่ค่อยมีสเปคละ อันนี้ตอบเหมือนดาราอีกแล้วนะ
ค่ะ อ่า
คือเมื่อก่อนนี้มีสเปคครับ แต่สำหรับผมอะตอนนี้เวลาผมจะมีแฟนผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือเราเข้าใจกันหรือเปล่า
อืม
อืม
คือผมมองว่าการมีแฟนมันคือการที่เราต้องเข้าใจกัน ต้องยอมรับซึ่งกันและกัน ยอมรับข้อเสียข้อดีของกัน แล้วก็
อืม
พร้อมที่จะให้อภัยกันอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าผมเลือกแฟนผมจะเลือกแบบนั้นก่อนใช่ครับ
อื
สรุปก็คือโสดจ้า
ม
เงียบ
อ้าว
เงียบ
ไม่
เงียบมีคนคุยไหมมีอะไรไหมมีกุ๊กกิ๊กไหม
คือถ้าสมมติว่าเราตอบว่ามีแฟนตอนนี้แล้วถ้าพรุ่งนี้เราเลิกขึ้นมา
เออ อ้าวอ๋อ
เออ
คนคุย
มีแบบพอกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ่ะไม่มีสถานะอ่ะกุ๊กกิ๊กอ่ะกุ๊กกิ๊ก
อ่ะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ่ะ
กุ๊กกิ๊ก
นิดนึง
มีมีมีคุยครับมีคุยมีคุย
อ่า
อ่า
โอ้ยเหมือนดาราเลยอะเหมือนดาราเลยอะ
อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้าย
โอเค อ่ะ
เฮ้ยสุดท้ายแล้วเหรอ
แล้ว
โอ้
อ่ะหรือเราจะต่อก็ได้หลังกล้อง
ได้แล้ว
มันสนุกมากเลยอะ
เออชิลๆใช่ไหมคะ
อยากอ่ะ อยากจะบอกอะไร
ผมมาออกอยู่ได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวมากับมาเดี่ยวมามาอยู่กับมาเดี่ยว
ได้เลยได้เลยค่ะ
ได้เลยพี่มาเดียวมาเลยค่ะ
เป็นดูโอมาเป็นดูโออ่ะอยากจะบอกอะไรกับคนที่ติดตามเราไหมคะแฟนคลับอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ค่ะ
มีแฟนคลับด้วยเหรอ
มีสิ
เออ ค่ะ
อืม
เออ
ก็จริงๆอะผมจริงๆนะผมพูดตรงๆว่าผมขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเอ่อวันเนี้ยถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่มีวันเนี้ยจริงๆผมผมทั้งแขกรับเชิญทั้งคนดูอะไรเงี้ยผมทุกครั้งที่เวลาเขาเจอผมอะไรเงี้ยบางครั้งเขาไม่กล้ามาทักใช่แล้วก็เพราะว่าผมอาจจะดูแบบดู <laughs> ดูน่ากลัวมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้ใช่แต่อยากจะบอกว่าเข้ามาทักเลยผมดีใจมากแค่บอกว่าแบบจำรายการเราได้แล้วโหมันมันทำให้ผมแบบอยากอยากทำงานต่ออะไรเงี้ยใช่ครับผมมากครับ
เออ เออมันแบบ เป็นกำลังใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แต่ตัวจริงคือ friendly มากนะคะใช่
ใช่พูดเก่งด้วย
ถ้าไม่มีกล้องถ้าไม่มีกล้อง
พูดเก่งด้วย
เอ็น
อ๋อถ้าไม่มี
เอ้ย
ถ้ามีกล้องยังไงถ้ามีกล้อง
กล้องถ้าไม่มีกล้อง
ได้อยู่
ถ้ามีกล้อง
เมื่อกี้เราถ่ายคอนเทนต์กัน
ใช
อ่
เออ
เอ
า
่
อ่าท้ายรายการแล้วนะคะ
อ
อยากให้พี่ TonyTon ของเราเนี่ยอ่า
โทนี่ทอนต้องพี่โทนี่ทอนเหรอคะ
โทนี่ทอนของเราเนี่ยฝากผลงานนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดตามนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับช่อง TonyTon มีทุกแพลตฟอร์มเลยครับก็ถ้าเมื่อไหร่โดนแบนก็แปลว่าไม่เจอแล้วเพราะ TikTok โดนแบนไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อ
วอน TikTok ขอ account คืน
เออไม่เป็นไรสร้างสร้างใหม่สู้กลับ
ผมเหนื่อยมาก
ตั้งใหม่
ครับผม
อืมแต่ก็น่าเสียดายนะคะ
ค่ะโอเค
ที่ตอนนี้เวลาของเราใกล้จะหมดลงแล้ว แต่ทุกคนนะคะก็สามารถพบกับพวกเราทุกวันจันทร์หกโมงเย็นเป็นต้นไปที่ Mono ยี่สิบเก้า Music Station สาม บี บี Giga ที วี กด สองศูนย์สอง AIS Play กด สามศูนย์สี่ Mono Live Mono ยี่สิบเก้า Music Station Live ใน Facebook นะคะ และอีกช่องทางนึงก็คือ MONOMAX นั่นเองเออ
ได้แล้ว
วันนี้พวกเรา สี่ คนเอ่อ TonyTon พัชจัน
กับพี่ชนิทรพลันช่าง
โทนี่ทอน
จอบ้า
อ่ะ
and เตรินก็ต้อง say goodbye แล้วนะคะ
โอเค
See you ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ